สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ปูอาจจะโพสต์รัวๆแล้วก็หายไป นาน นาน นานเหมือนเคยนานนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ ปูกำลังถูก เร่ง เร่งรัด ระยะเวลาในการทำงานของปูในอนาคตค่ะ ยังไม่สามารถบอกทุกคนได้นะคะ แต่ คอยดู และคอย ให้กำลังใจปูห่างๆแล้วกันค่ะ เพราะว่า สิ่งที่ปูไปทำนั้น มันจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ทุกคนเลยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนติดตามปูและรู้จักปู ดูดวงตาปูนะคะทุกคน ดวงตาปูไม่เคย ไม่เคยโกหกใครค่ะ และ ถ้ารู้จักกับปูจริงๆ ปูจะไม่ใช่คนที่ โกหก หลอกลวงและเอาเปรียบใครเลยค่ะทุกคน สิ่งที่ปูทำ ทุกคน หรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักปูอาจจะไม่รู้ ไม่รู้ว่า ความจริงปูคือใคร หรือสิ่งที่ปูทำอ่ะ <coughs> มันคืออะไร แต่มีบางอย่าง ที่ปูสัมผัสของปูได้ด้วยตัวเองนะคะทุกคนมีเรื่องราวของปูเลยค่ะ คือสิ่งที่ปูพยายามสื่อทุกวันคือการทำดี คุณไม่ต้องหวังให้ให้เพื่อนคุณหรือพ่อแม่พี่น้องลูกของคุณชมว่าคุณเป็นคนดี บางคนคิดอย่างนั้นมันเลยกลายเป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนทำอะไรแล้วแบบดึงดึงรั้งชีวิตเราไว้ค่ะทุกคน ปูพยายามสื่อตลอดนะคะว่าอยากให้ทุกคนหันกลับมารักตัวเอง ในวันหนึ่งที่เราเจ็บป่วยเขาไม่ใช่ทิ้งเรานะคะทุกคนแต่อย่างสมมุติปูพยายามเอาชีวิตจริงของปูมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ที่ปูกลับมานั่งทบทวนชีวิตตัวเอง ปูไม่เคยลำบากค่ะทุกคนปูมานั่งคิดปูไม่เคยลำบากเลยค่ะ ทางการเงินมันจะมาทางไหนก็แล้วแต่แต่มันมาทันช่วยชีวิตปูตลอดเลยค่ะทุกคนปูไม่เคยต้องไปนั่งขอโทษนะคะปูไม่ได้ไม่ได้ต่อว่าไม่ได้ลบลบหลู่ ทำงานอาชีพของทุกคนนะคะปูหมายถึงปูค่ะ ปูไม่เคยทำทำงานตากแดดดายหญ้าออกทำไร่ทำนาเพราะปูทำไม่เป็นค่ะทุกคนปูเรียนหนังสือมาปูก็เรียนคือเรียนดีค่ะพอเรียนดีก็ ก็เด็กเรียนนะคะทุกคน พอมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เคยต้องไปทำงานแบบนั้นยิ่งพ่อของลูกปูเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบก็มีเงิน พอวันหนึ่งธุรกิจมันฟองสบู่มันแตกมันก็ชีวิตหักเหแต่ หักเหแค่ทางการเงินนิดก็ก็คือค่ะ หักเหหักเหทางด้านการเงินแล้วอีกไม่นานเขาก็เสียชีวิตด้วย ชีวิตปูมันไม่ได้วางแผนไงคะทุกคน พอไม่ได้วางแผนเงินทองมันจะออกไปหมดอะ มีเงินเป็นล้านก็ ก็หมดค่ะทุกคน เพราะว่า เราไม่ได้วางแผนชีวิต แล้วเราก็ไม่มีงานทำที่เป็นหลักเป็นแหล่ง แต่แบบชีวิตปูจะมีงานทำ หลัง หลังจากสามีเสียชีวิตไปนะคะทุกคน มันก็เป็น step step มันก็มีเงินตรงนู้นตรงนี้มาช่วยเหลือตลอด อย่างงานที่ปูมาทำ เข้าทำตรงนั้นทำตรงนี้มันเหมือนแบบ สองเดือนออก สามเดือนออกอะ ตอนนี้ปูรู้แล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นงานที่ปูจะต้องมานั่งทำไปตลอดชีวิตค่ะ มันไม่ใช่งานของปูค่ะ งานของปูจริงๆคืองานในอนาคต งานที่ปูกำลังทำอยู่นะคะทุกคน วันหนึ่งทุกคนจะเห็น ในสิ่งที่ปูเก็บไว้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้ค่ะ มันไม่ใช่ว่าใครเข้าไปแล้วต้องทำได้ มันไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นงานที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต และสิ่งที่ปูหวังไว้มันคือ มันคือของใหญ่ค่ะทุกคน มันคือสมบัติชิ้นใหญ่ที่ปูต้องการไว้ให้ลูกไว้ให้พ่อแม่ ของปูนะคะทุกคน ลำพังตัวปูเองปูจะไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่า ปูเป็นไม่ชอบสร้างหนี้ และสิ่งที่ปูกำลังสร้างให้ลูกปูก็ไม่ต้องไม่ต้องการมีหนี้เหมือนกันค่ะ เพราะวันหนึ่ง เราเสียชีวิตไปแล้ว เราไม่รู้นะคะว่าใครจะเสียชีวิตก่อนใคร แต่ปูถ้าปูเสียชีวิตไปก่อนลูกปูก็ต้องไม่ลำบาก พ่อแม่ปูก็ต้องไม่ลำบากเหมือนกันค่ะ ทุกคนคะ มันไม่มีใครรู้วันตายนะคะทุกคน ปูอะอยู่คนเดียวมา นี่คือจุดเริ่มต้นที่ปูมานั่งคิดคือวัน ที่มีโควิดรอบแรกค่ะทุกคน <coughs> โควิดรอบแรก ปูเป็นถึง สิบสี่ วัน แล้วมันไม่มีใครที่จะต้องมาอยู่ใกล้เรา คือโรคนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็คือเราต้องดูแลตัวเองอ่ะ มันคืออาการหนัก แล้วโรงพยาบาลก็ไปไม่ได้ คือต้องอยู่บ้านหลังนี้ คือนี่แหละค่ะ จุดหักเหทำให้ปูนอนคิดค่ะว่า ชีวิตคนเรามันสั้นนิดเดียวจริงๆค่ะทุกคน บางครั้ง กินอะไรอยู่ติดคอก็ แน่น บางครั้งก็เป็นลมอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ปูรู้เลยค่ะว่าชีวิตอย่ามา อย่าคิดว่าเรามีเงินแล้วเราจะอยู่ได้ไปตลอด เงินทองก็ช่วยเหลือเราไม่ได้ทุกคน ปูถึงพยายามสื่อตลอดเวลานะคะว่าการมีคุณงามความดีอะค่ะทุกคน รักษาศีลให้ได้ ทำให้ได้ ค่อยๆขยับไปค่ะ แล้ววันหนึ่งจะรู้ว่า ทำไม เราถึงต้องไปไหว้พระสวดมนต์ จริงๆอะเรา เรานับถือกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ พระและศาสนาของเราอะค่ะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ ทุกคนเป็นคนดีนะคะทุกคน แค่เราตั้งใจเป็นคนดี ทุกอย่างก็จะดีตามค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างสมมุติเราเดินทางในพุทธศาสนา ปูพยายามพูดตลอดว่า เงินเงินคือบุญ บุญคือเงิน คือถ้าเราเข้าไปในพุทธศาสนาแล้วอะ พระอริยเจ้าของเรา คือพระอรหันต์ที่สำเร็จเบื้องเบื้องสูงนะคะ ก็เหมือนครูบาอาจารย์สูงสุดของเราอะค่ะ ของปูน่ะ ปูก็มีเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนลองไป search ดูนะคะ อริยสงฆ์เจ้าอะค่ะ คือเรานับถือพระของเราองค์ไหน อย่างสมมุติปูอะ ปูพยายามปูจะพูดทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่าปูมีความรู้สึกของปูอย่างนั้น ปูสัมผัสได้อย่างนั้น ปูถึงพูดตลอดว่าปูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ปูถึงพูดได้เต็มปากไงคะทุกคน พอปูพูด พอปูจะรู้ รู้ตัวเองค่ะ <coughs> แล้วปูเพิ่ง จริงๆอะปูไหว้พระสวดมนต์ สิบสอง สิบสาม ปีนะคะ มันก็คืองูปลาปลาไป แต่ก็แบบตั้งใจค่ะ คือความตั้งใจอะ นี่แหละค่ะ ความเพียรพยายามของปูค่ะ มันสำเร็จคือปีนี้ค่ะทุกคน แต่มันคือสำเร็จคือความเข้าใจคือปีนี้ แต่ปีหน้าคือมันสำเร็จเต็มร้อยเลยค่ะทุกคน ยังไงก็เต็มร้อยปูกล้าการันตีตัวเอง ปูจะไม่มาพูด ไม่เคยออกมาพูดอะไรขนาดนี้นะคะทุกคน แล้ว <coughs> ที่ปูพยายามออกมาให้ทุกคนเห็นคือเหมือนได้เป็นพยาน รู้เห็นว่าปูไม่ได้เฟก ปูตั้งใจปฏิบัติของปูจริงๆ แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากตัวเรานะคะทุกคน ความเพียรพยายามอ่ะ คืออย่างสมมุติปูอะเห็นไหมคะทุกคนรู้ว่าปูนอนดึกตื่น ตื่นก็แบบตื่นเย็นนอนกลางคืนอย่างเงี้ยสลับเวลา แต่ทุกวันนี้ปูเห็นไหมปูเปลี่ยนตัวเองใหม่ทุกอย่าง แล้วปูอะเลิกเดินเข้าศีลห้า คือฆ่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่พูดปดไม่ลักกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทั้งหมด